ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับทีมประกอบส่งงานครับวันนี้วันนี้ก็ออเดอร์มากมายครับไม่ว่าเป็นตู้ sub สิบ นิ้วครับผม ห้าพันเก้าร้อย ครับผมออเดอร์มาทุกวันครับวันละเจ็ดแปดใบครับผมแล้วก็ตัวนี้ครับผม สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพร้อมส่งครับก็ยังออเดอร์เข้ามาทุกวันทุกวันวันละเจ็ด แปด เก้าถึงสิบใบนะครับผมเหมาะสำหรับงาน outdoor นะครับสำหรับบลูทูธตัวนี้ครับผมออกงานกลางแจ้งกันเลยครับผมสามารถสู้เสียงเชื่อมสู้เสียงเกียร์สู้เสียงคนพูดกันได้เลยครับสำหรับตัว สองพันเก้าร้อย ตัวนี้ครับผมวันนี้ก็มีทั้งหมดสามชุดสำหรับเครื่องเสียงชุดใหญ่ของเราครับผมชุดแรกครับผมชุดเพื่ออนาคต หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับชุดนี้เพื่ออนาคตจริงๆครับผมลูกค้าซื้อสองใบนี้ไปในอนาคตสามารถซื้อเพิ่มอีก เป็นสองคูณสองได้เลยครับผมชุดนี้ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทมาทดสอบฟังเสียงกันเลยครับผม
มึงไปทำอะไรมาเนี่ยกำลังเท่านี้แหละเนี่ยมันถึงเดินมา ได้ยินเสียงกุญแจดัง โปงลาง เสียงกุญแจดัง เสียงกุญแจดัง
นี่ก็เป็นเบสเทอร์โบครับผมเทอร์โบสิบแปดนิ้วจะได้ความแข็งของกระเดื่องครับผมครับการเดินทางของเสียงข้างนอกจะดีมากครับถ้าเป็นเทอร์โบครับผมครับมาทีนี้มาฟังชุด เจ็ดพันเก้าร้อย กันครับผมเบสกระหึ่มลากดินไปแน่นอนมาทดสอบกันครับผม
กำลังเท่านี้แหละนี่มันถึงเดินมา ได้ยินเสียงกุญแจดัง โปงลาง เสียงกุญแจดัง เสียงกุญแจดัง มึงไปทำอะไรมาเนี่ยกำลัง
เป็นตู้เบสตู้ sub สิบสอง นิ้วครับตู้ sub สิบสอง นิ้วผมออกแบบมาให้ใช้ภายนอกได้ภายในได้ครับผมครับถ้าเทอร์โบถ้าฟังภายในจะดูรูปลักษณ์ที่เป็นแข็งแข็งกระด้างนิดหนึ่งแต่ถ้าเป็น sub สิบสอง นิ้วภายในก็จะนุ่มลึกมากขึ้นออกข้างนอกก็นุ่มลึกมากขึ้นครับผมตัวนี้เป็นการผสมผสานรถยนต์กับเพเข้าด้วยกันครับทำให้ได้โทนทั้งลึกทั้งโทนทั้งแน่นครับผมมาชุดนี้ก็ฟังดูเนื้อเบสสายครับจะลากดินมากขึ้นหัวกระเดื่องก็มีมากขึ้นครับผมกับชุด เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเสียงกลางก็เป็นตัวสี่นิ้วครับผมดังดีแน่นอนมาทีนี้มาฟังชุด เก้าพันเก้าร้อย กันชุดนี้ก็เป็นเบสเจอบินครับเจอบินก็สไตล์แบบกว้างๆหน่อยครับก่อนกว้างหน่อยครับเป็นเบสรวมๆครับผมมาฟังทดสอบฟังเสียงกัน
เสียงกุญแจดัง มึงไปทำอะไรมาเนี่ยกำลังเท่านี้แหละมันถึงเดินมา ได้ยินเสียงกุญแจดัง โปงลาง เสียงกุญแจดัง เสียงกุญแจดัง
แล้วก็พิเศษครับผมสามชุดนี้ เพาเวอร์มิกซ์ ชุดนี้สามารถมี Echo อะไรในตัวทุกอย่างครับผมทดสอบเช็ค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 สามารถร้องคาราโอเกะในครัวเรือนได้สบายครับชุดนี้ครับแล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับผมที่ใช้การบริการเอกซาวด์ครับไม่ว่าเป็นเครื่องเสียงชุดไม่ว่าเป็นบลูทูธไม่ว่าเป็น sub สิบนิ้วครับผมครับขอบคุณลูกค้าทุกคนครับผมรอรับที่บ้านได้เลยครับผมขอบคุณครับผม
ถึงเดินมา ได้ยินเสียงกุญแจดังโปงลางเสียงกุญแจดังโปงลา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 ง โปงลางเสียงกุญแจดังโปงลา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 ง โปงลาง